แล้วพอกินเสร็จนะครับ เราก็ข้ามถนนมาฝั่งนี้ครับ จะมีเครปนะครับ
สตรอเบอรี่บราวนี่
เขาเรียกว่าเครปป้านายครับ ที่มีชื่อเสียงครับ เป็นเครปไอติมเย็น รสชาติอร่อยครับ
สตรอเบอรี่
นะ
ชอบสตรอเบอรี่ อืมสตรอเบอรี่ค่ะ เอาราดสตรอเบอรี่นะ
อืม
หรือช็อกโกแลต
เออ นี่แหละครับ เครปครับ
จับบ้านละลาย
ระหว่างรอรอสั่งเครป ไอศครีมนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูร้านเก่าใหญ่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเผื่อมาไม่ถูกกันครับ ก็คือถ้าเกิดมาจากสวนทนนะครับ ก็ผ่านสะพานลอยมาแล้วก็ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ
ตะบานตะกลาง
อืม
ไม่อยู่ตรงนั้นอยากจะได้ผลเห็นอ่ะ
อืมอืม เป็นเครปเครปไอศครีมนะครับ
ไว้หนูเดินมาได้ไหม
ได้เลยครับลูก
ใส่กล่องหน่อยพี่แต่หนูจะไปใส่ตรงนั้น
ตามสบายลูกมาแล้วทำได้เลย
นี่ครับ
แนะนำเหรอลูก
แนะนำเลยสองอย่าง
นะ
เอาของชีสอะไรก็ได้
เอาเอาเป็นบราวนี่สตอเป็นหลักชิ้นหนึ่งนะครับและอีกชิ้นหนึ่งไม่รู้ชอบเป็นช็อกโกแลตหรือชอบเป็นผล
ราคาประมาณนี้ครับหกสิบห้าเจ็ดสิบ ห้าสิบห้าก็มีนะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ไม้รวม ช็อกโกแลตแล้วก็เป็นเอ่อ เอาเป็นบราวนี่อัลมอนด์ไหม
ก็ ร้านเนี่ยมี คนมาถ่ายไปเยอะเลยนะครับ ถ่ายทำอะ
บราวนี่อัลมอนด์ห้าสิบแล้วก็สตอ
ลงยูทูบ กันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ห้า
แต่จริงๆอ่ะผมกินมาก่อนแล้ว แต่ไม่ได้ถ่าย อืมเพิ่งมาเพิ่งมาถ่ายคราวนี้เองนะ
ให้เดี๋ยวไม่เดินมานะคะขอบคุณค่ะ
สั่งกลับไปกินบ้านเขาสั่งกลับไปกินที่บ้านก็จะทำแบบนี้ให้นะครับ
ครับ นี่เราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับ ก็คือบอกบอกคนขายอะครับ ที่ชื่อป้านายเนี่ยนะครับ บอกเขาว่าเราจะเอาแบบไหน เอากลับบ้านหรือกินเลยนะครับ ถ้าเอากลับบ้านก็จะห่อมามาให้แบบนี้นะครับ อันนี้ราคา หกสิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า จะละลายหรือยังนะครับ แกะเอามาดูนะ ดูนะครับ มีกล่องโฟมนะครับ มีสตรอเบอรี่นะครับ นี่ ยังกินได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะครับว่า รสชาติจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ครับ เดี๋ยวมาชิมกันดูนะครับว่าเครปจะอร่อยขนาดไหนนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ไอศครีมเนี่ย อืม เริ่มละลายแล้วเหมือนกันนะครับ ยังไงเนี่ย อืม มันก็อร่อยอะครับ อร่อยมากนะ อืม อืม อร่อย แต่จริงๆผมไม่ชอบอันนี้ไง บราวนี่อ่ะ ถ้าเป็นผมผมจะสั่งสตรอเบอรี่ อัลมอนด์มากกว่า อร่อยกว่า แต่ก็กินได้ครับ อืม อืม ก็ถือว่าอร่อยนะครับ อาจจะ สั่งได้อีกหลายรสอะครับ ใครชอบอะไรก็ เลือกเอาตามใจชอบนะครับ ถ้าอย่างที่ผมกินประจำอะจะเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็อัลมอนด์นะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่บราวนี่นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบ ชอบอะไรก็สั่งอันนั้นนะครับ ยังไงก็ลองแวะมากินดู เครปที่สวนหมากพุทธบูชาได้นะครับ ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ